พระธรรมที่ทรงตรัสสอนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปกิณกะธรรม พระธรรมทั้งหมดล้วนมีจุดประสงค์เพื่อตัดอารมณ์ราคะและปฏิฆะ หรือเป็นอุบายตัดสังโยชน์ข้อสี่และห้าเกือบทั้งสิ้น สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนเรื่องการสำรวมกายวาจาใจ หนึ่ง การสำรวมกายวาจาใจ ในขั้นต้นจะมีหนัก เพราะต้องเพ่งหรือกำหนดรู้อารมณ์ของจิตอยู่เสมอ เหมือนดั่งในวาระแรกที่พวกเจ้ารักษาศีลนั่นแหละ แต่เวลานี้รักษากายวาจาใจไปพร้อมๆกัน อันเกี่ยวเนื่องด้วยอารมณ์ราคะและปฏิฆะ จึงย่อมจักเป็นของหนัก สอง อุปมาเหมือนคนเดินประคองแก้วที่ใส่น้ำค่อนข้างเต็ม ระวังอย่าให้น้ำหก นี่ก็เช่นกันต้องคอยประคองอารมณ์ของจิตให้มีความผ่องใสอยู่เสมอ นิวรณ์แล่นขึ้นมา นิวรณ์แล่นขึ้นมาก็ต้องปัดออก หรือดึงจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอ ถ้าไม่อย่างนี้ก็หาความสำเร็จในการปฏิบัติไม่ได้ สาม อย่าสนใจใครจะว่าอย่างไร ให้สนใจจิตตนเองให้มากที่สุด ใช้อัตนาโจทยตานังกับจุดนี้ เพราะสำคัญเป็นอย่างยิ่ง สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนเรื่องทานบารมี หนึ่ง เรื่องทานบารมี จุดสำคัญคือเพียรสละละวางซึ่งอารมณ์โกรธโลภหลง ซึ่งจิตมีอารมณ์ขี้เหนียวยึดเกาะติดเอาไว้แน่นไม่ยอมวาง แต่การให้ทานเป็นการสละอารมณ์ชอบเก็บสะสม ต้องใช้ปัญญาจึงจะสละปล่อยวางการยึดมั่นถือมั่นในอุปทาน ซึ่งเป็นกิเลสให้ออกไปเสียได้ จงอย่าประมาทในความตาย ให้เตรียมจิตพร้อมรับความตายอยู่ตลอดเวลา พยายามอย่าเสียดายในร่างกาย สละร่างกายคืนไว้ให้กับโลกเข้าไป ก็จัดเป็นทานบารมี สาม ตัดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ กำหนดจิตพุ่งสู่พระนิพพานจุดเดียวเท่านั้น ซ้อมตายเอาไว้เสมอๆในทุกๆอิริยาบถ เพื่อความไม่ประมาทในชีวิต รู้ลมรู้ตาย รู้นิพพาน เพียรทำให้ได้เร็วที่สุดภายในขณะจิตเดียว สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนอุบายในการละขันธ์ห้า หนึ่ง เมื่อรู้ว่าจิตมันเกาะกาย ให้หาจุดที่คลายวิตกในขันธ์ห้าลงเสีย และอย่าได้ไปคิดว่าจะตัดได้หมด เอาแต่บรรเทา เบาบางลงไปได้บ้างก็ยังดี เพราะหากตัดหมดก็จะเป็นพระอรหันต์ สอง การตรวจสอบอารมณ์ของจิตได้นั้นเป็นของดี และถ้าจักให้ดีก็ต้องรู้ รู้จักแยกแก้ไขอารมณ์จิตด้วย ทรงเน้นเรื่องจริตหก และกรรมฐานแก้จริตต้องคล่องใจ สอง การตรวจสอบอารมณ์ของจิตได้นั้นเป็นของดี และถ้าจักให้ดีก็จะต้องรู้ รู้จักแก้ไขอารมณ์ของจิตด้วย ทรงเน้นเรื่องจริตหก และกรรมฐานแก้จริตต้องคล่องใจ สาม ความหนักใจใดๆพยายามอย่าให้มีอำนาจมาบังคับจิต เพราะฉะนั้นเป็นอารมณ์เศร้าหมอง เป็นการตั้งอารมณ์ผิด ให้มุ่งเอาอานาปาควบคุมไว้ก่อน และจึงพิจารณาให้เกิดปัญญาแก้ไขอารมณ์ขึ้นมาได้ ทรงเน้นให้เห็นคุณของอานาปานุสติ อันเป็นฐานใหญ่ของการทำจิตให้สงบ สมเด็จองค์ปฐมทรงพระเมตตาตรัสสอน หนึ่ง การนิมิตเห็นภาพศพ พอเอามือไปจับก็มีสภาพเปื่อยหลุดหมด นิมิตนี้เป็นการเตือนให้พิจารณาอสุภกรรมฐานให้มาก เพราะสภาวะของร่างกายคือธาตุสี่ มีที่มาประชุมกัน มันมีสภาพไม่ทรงตัว และเมื่อมีวิญญาณไปประราชแล้ว สภาพของธาตุสี่ก็ไม่สามัคคี สอง ธาตุลมดับไปธาตุไฟก็ดับ ในที่สุดธาตุน้ำก็จักละลายธาตุดิน อวัยวะทุกชิ้นที่รวมเข้ามาเป็นร่างกายก็จักหมดสภาพไป จับต้องส่วนไหนก็หลุดหมด ทุกส่วนในอาการแห่งสามสิบสองนี้ สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติธุดงค์ หนึ่ง อย่าไปคิดว่ากายวิเวกไม่สำคัญ เอาแต่จิตสงบอย่างเดียวก็ไปได้ อย่างการปฏิบัติธุดงค์ เพราะพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ได้บัญญัติธุดงควัตรได้ดีแล้ว พึงศึกษาให้ตลอด อย่าไปติหรือคัดค้านว่าธุดงค์ไม่ดี เพราะการไปอยู่กายวิเวกอย่างนั้น สามารถทำให้วจีวิเวกและจิตวิเวกได้ สอง บุคคลใดติหรือคัดค้านธุดงค์ก็เป็นเหมือนหนึ่งปรามาสพระรัตนตรัย ที่ไปว่าไม่ดีเพราะจิตของบุคคลนั้น ยังเข้าไม่ถึงธรรมแห่งธุดงควัตรนั้น ธรรมะไม่ใช่ของตื้นเขินอย่างที่เจ้าพบมาแล้วในเรื่องศีลแปดนั่นแหละ ธุดงควัตรก็เช่นกัน พิจารณาไปเถิด เมื่อฟังธุดงควัตรปฏิบัติที่ท่านฤาษีกล่าว เจ้าจะเห็นธรรมในธรรมที่แฝงอยู่ในธุดงควัตรสิบสามสิกขาบทนั้น สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนเรื่องอารมณ์สักเพียงแต่ว่า หนึ่ง การไม่สนใจในจริยาของผู้อื่น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับการไม่รองรับอารมณ์ที่มากระทบมาจากบุคคลผู้อื่น นี้หมายถึงไม่รับรองอารมณ์จากคนจากสัตว์จากวัตถุ รวมทั้งจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ด้วย กระทบแล้วสักเพียงแต่ว่ารู้เห็นสักแต่เพียงว่าเห็น ได้ยินสักแต่เพียงว่าได้ยิน ได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่น ทราบเพียงแต่ว่าทราบ ในสัมผัสนั้นไม่มีอุปทานเกลียดชังรักโลภโกรธหลงในสิ่งที่มากระทบทั้งปวง นั่นชื่อว่าจิตสงบและเป็นสุขอย่างยิ่ง สอง นี่เป็นรายละเอียดของธรรมที่พวกเจ้าจะต้องศึกษาอารมณ์ของจิต และปฏิบัติเรียนรู้ให้เข้าถึงความสุขสงบของจิตให้ได้ ด้วยอำนาจของสมถวิปัสสนา สาม อยู่เฉยๆจักให้จิตมันปล่อยวางทุกข์อันเกิดจากการกระทบนั้นไม่ได้หรอก จะต้องมีอุบายพิจารณาด้วยปัญญา จึงจะวางได้ ค่อยๆทำไป ถ้าหากไม่ท้อแท้เสียอย่างเดียว เรื่องพระนิพพานนั้นเป็นของไม่ไกล สี่ ให้เอาทุกสิ่งที่เข้ามากระทบ ปัญหาทุกอย่าง เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับโลกกับขันธโลกคือร่างกายที่เราอาศัยมันอยู่ พิจารณาด้วยปัญญาเพื่อเข้าหาอารมณ์สักเพียงแต่ว่าเช่น สี่จุดหนึ่ง เมื่อวัดออกกฎระเบียบอะไรไว้ ก็พึงปฏิบัติตามนั้น สี่จุดสอง ถูกสุนัขกัดอย่าไปโกรธถือว่าใช้กรรมเข้าไปเจ็บแค่กาย ใจอย่าไปเจ็บด้วย พิจารณาให้ลงตัวกฎของกรรมก็จักสบายใจ ไม่ต้องไปโทษใคร สี่จุดสาม อยู่ในโลกจักไม่ให้พบคนหมู่มาก อยู่กับคนหมู่มากไม่ได้นั้นไม่เป็นไร เพราะโลกนี้เป็นโลกของคนทุกๆคน ต่างมีทิฏฐิเหมือนกันหมด มีทัศนะต่างกันให้ยอมรับกฎธรรมดาของคนจิตจักได้เป็นสุข ส สี่จุดสี่ การแก้ปัญหาทุกอย่างให้แก้ที่เรา อย่าไปแก้ที่เขา ให้เรียนรู้ดูอารมณ์ของจิตตนไว้ สี่จุดห้า ขันธ์ห้ายังทรงอยู่ ต้องการมีเงินมีใช้ ก็ต้องทำงานทำบุญใส่บาตรรักษาศีล และเจริญสมถวิปัสสนาภาวนา ก็จะมีผลทำให้การดำเนินชีวิต เป็นอยู่ไม่ฝืดเคือง สี่จุดหก ทำอย่างไรก็ได้ นั้นเป็นที่ตอบแทน แม้จะไม่หวังผลก็เป็นผลใหญ่ นิพพานถ้าหากกำลังใจเต็ม ทานในภายในก็พึงทำธรรมทานและอภัยทาน ทานภายนอกอันเป็นการสะอาด อมิตรก็พึงทำ ทำด้วยความพอดี ไม่เบียดเบียนตนเองด้วย ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นด้วย สี่จุดเจ็ด ให้พิจารณาไปให้เห็นธรรมดาของชาวโลก เห็นอะไรว่าดีก็น้อมเข้าดึงเข้าหาตัวหมด ไม่เหมือนกับชาวธรรม ที่คิดแต่จักสละออก เพราะรู้ด้วยปัญญาว่าไม่มีใครเอาสมบัติของโลกไปได้ แต่หากสละออกเป็นทาน กลับเอาไปได้เป็นอริยทรัพย์ มีอารมณ์ไม่ฝืนธรรมไม่ฝืนโลก ทุกอย่างอยู่ที่จิตที่ยอมรับกฎธรรมดา หากจิตเข้าใจทั้งทางโลก ก็จะไม่ฝืนโลก หากเข้าใจถึงทางธรรม จิตก็จะไม่ฝืนธรรม เช่น ทางโลกชอบรักคนไปด้วยหมู่ เป็นครอบครัว ทางโลกซึ่งเขายึดว่าดีเป็นที่ชุมนุมของขันธ์ห้า เป็นภาวะที่ชื่นชอบในความทุกข์ ซึ่งต่างกับทางธรรมไม่รักคนไปด้วยหมู่ มีโอกาสที่จะหลีกเร้นให้เกิดกายวิเวก มุ่งใช้ปัญญาตัดหรือสละภาระของขันธ์ห้าด้วย ภาราหเวปัญจขันธา หมู่มากเพียงใดก็ยุ่งมาก กระทบกระทั่งกันมาก็ทุกข์มากเพียงนั้น ทางโลกกับทางธรรมจึงดูเหมือนสวนทางกัน เราต้องปรับจิตให้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดานั้นๆ อย่าสักแต่เพียงว่าฝืนใจ ถ้าฝืนก็ยังไม่จริง และอย่าคิดว่าทำไม่ได้ จะต้องพยายามทำ ถ้าไม่ปล่อยวางอารมณ์พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล สักวันหนึ่งจิตก็จะยอมรับทางโลก และทางธรรมโดยความเป็นจริง เมื่อนั้นจิตก็จักลงตัว เห็นธรรมดาทั้งทางโลกและทางธรรม จักมีอารมณ์สงบเป็นสุขอย่างยิ่ง สี่จุดแปด อารมณ์เบื่อคนเมื่ออยู่กับคน เป็นอารมณ์หนีปัญหาไม่ใช่ปัญญาคืออริยสัจแก้ปัญหา ซึ่งสามารถแก้ได้หมดทุกชนิด ทางที่ถูกพึงเบื่อกำลังใจของตนเองที่เลวไม่ยอมรับกฎของธรรมดานั้น จิตชอบฝืนความจริงนี่สิน่าเบื่อ ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ทั้งทางโลกมีแต่ความวุ่นวาย ด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ สภาวะมันเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนั้น ถ้าจิตเราไม่วางทุกข์ก็เกิดอยู่ร่ำไป นี่เป็นวิภวตัณหาเหตุเกิดแล้วดับไป แต่ธรรมารมณ์ที่เกิดกับจิตเกิดแล้วไม่ยอมปล่อยให้ดับไป จึงมานั่งทุกข์อยู่อย่างนี้ ให้ใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าโง่หรือไม่โง่ เหตุเกิดผ่านไปแล้วแม้ชั่วขณะจิตหนึ่ง ก็พึงปล่อยวางให้เป็นอดีตไป ยิ่งธรรมนั้นเป็นอกุศลยิ่งไม่ควรยึดมาเป็นธรรมารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดของบุคคลอื่น จะเอามาใส่ใจเพื่อประโยชน์อันใด ใครจะว่าอย่างไรก็เรื่องของเขาจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของผู้อื่น ให้สนใจอารมณ์ของตนเอง สี่จุดเก้า ให้พิจารณาตัวเกาะยึดนั้นเป็นทุกข์ ปล่อยตัววางหรือสละออกนั้นเป็นสุข ทุกข์อย่างไรทุกข์เพราะเหตุใดสุขอย่างไรสุขเพราะเหตุใด ให้พิจารณาดูเหตุผลให้ดี จนกว่าจิตจะยอมรับในเหตุผลนั้น อารมณ์ใดทำให้ทุกข์ อารมณ์ใดทำให้สุข อารมณ์ไหนควรละ อารมณ์ไหนควรยึด แล้วอารมณ์มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ทั้งๆที่รู้ว่าไม่เที่ยง อารมณ์มันแปรปรวนไปทุกขณะจิต ก็ยังไม่มีสติกำหนดรู้ ยังอุตส่าห์ปล่อยจิตให้ตกไปเป็นทาสของอารมณ์ อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ คนที่ปฏิบัติเพื่อพ้นจากอารมณ์สองก็จะต้องต่อสู้กับอารมณ์อย่างหนัก และจะมีเรื่องเข้ามาทดสอบจิตอย่างหนัก สู้ได้บ้าง สู้ไม่ได้บ้าง ให้พิจารณาดูว่าสู้ได้เพราะอะไรเป็นปัจจัย ใคร่ครวญไตร่ตรองให้รอบคอบ จะได้แก้ไขอารมณ์ที่เป็นโทษได้ต่อไป วิริเยนะทุกขมัจเจติ จักพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ หนึ่ง การรู้ตนเองว่ายังบกพร่องเรื่องสติสัมปชัญญะนั้น ก็เป็นธรรมดา เพราะอานาปานสติของพวกเจ้านั้นยังไม่ทรงตัว ให้หมั่นกำหนดรู้เข้าไว้ แล้วให้ระลึกไว้เสมอว่า ในชีวิตของเรามีความปรารถนาอันใดสูงสุด ก็ตอบว่าพระนิพพาน สอง ในเมื่อต้องการพระนิพพานก็จงมีสติสัมปชัญญะ กำหนดรู้เอาไว้ด้วยว่าทำอย่างไรจึงจะก้าวถึงซึ่งพระนิพพานได้ ในชาติปัจจุบัน วิริเยนะทุกขมัจเจติ อย่าลืมจักล่วงทุกข์ได้ก็ด้วยความเพียรของเจ้าเองเป็นสำคัญ ธรรมอดีตก็เป็นธรรมอดีตรู้อนาคตรู้อดีตรู้ปัจจุบันให้เห็นตามความเป็นจริงแล้วอารมณ์จะมีความสุขเพราะไม่ดิ้นรนให้เกินไปจากความเป็นจริง ตถาคตกล่าวเพียงสั้นๆแค่นี้ นำเอาไปคิดใคร่ครวญเอาเองก็แล้วกัน จะได้กำหนดอารมณ์พิจารณาธรรมดาได้ถูกในธรรมนั้นๆ สาม ถ้าเห็นธรรมดาหมดเมื่อไหร่ หรือทำจิตได้ไม่ฝืนธรรมดาเลยเมื่อนั้นเจ้าจะเป็นพระอรหันต์ เวลานี้ยังไม่ใช่จึงมีอารมณ์ฝืนธรรมดาแต่ไม่ควรทิ้งอารมณ์ พิจารณาตัวนี้ให้ทำไปเรื่อยๆเพื่อจักเจริญธรรมอยู่ในจิตให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจิตจะยอมรับนับถือกฎของธรรมดาอย่างจริงจัง สี่ ให้ย้อนพิจารณาคำสอนที่เคยสอนมาเอาไว้เสมอๆ ความละเอียดในธรรมจะเข้าใจกระจ่างชัดยิ่งขึ้น เรื่องนี้ผู้ใดรู้จักบริโภคผู้นั้นย่อมอิ่มเป็นธรรมดาขี้เกียจหรือขยันก็อยู่ที่ตนเอง ห้า อันหนึ่งความหนักของจิตจะลดน้อยลง ถ้าหากคลายอารมณ์ของการเกาะติดอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดประการ เมื่อยามใดมีอารมณ์หนักใจ ให้ตรวจสอบหาสาเหตุของการที่ทำให้หนักใจ แก้ไขที่ตรงนั้น ให้พิจารณาไปจนถึงที่สุดก็จะแก้ไขได้ ธรรมที่เป็นไปได้ทั้งถูกและผิด สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนไว้มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง จุดนี้ให้ดูอิทธิพลของสัญญาที่ไปกำหนดจดจำในสิ่งที่ตามสัมผัสรูปหูได้สัมผัสเสียงแต่จิตไปคาดโทษ คนเปิดน้ำไหลทิ้งนั้นเป็นสัญญาที่จดจำในธรรมที่กล่าวโทษ โจทย์ผู้ทำของเสียหายต้องตกสู่อเวจีมหานรก นี่ล้วนแต่เป็นจำได้ของจิตทั้งนั้นซึ่งทำให้จิตเกาะติดอยู่ตามนั้นเจ้าเลยปรับอาบัติเขาแบบพุทธบัญญัติหากผู้ใดผ่านไปเห็นของสงฆ์เสียหาย แล้วไม่จัดการแก้ไขหรือบอกให้ผู้อื่นแก้ไข กี่องค์ก็ปรับเท่านั้นจิตเกาะติดในกรรมจนเอาไปฝันนี่ไม่ดีเพราะไปเกาะกรรมชั่วของผู้อื่น จุดนี้จึงมีทั้งถูกและผิด ถูกที่พึงรักษาของสงฆ์ผิดเพราะเอาจิตไปเกาะกรรมที่คนอื่นเขาทำเอาไว้ อีกจุดหนึ่งก็คือ ในอดีตเจ้าโกรธและขุ่นเคืองในบุคคลผู้เปิดน้ำเปิดไฟของวัดทิ้งแต่ในปัจจุบันอารมณ์ของเจ้าเปลี่ยนเป็นสงสารเขาแทน เพราะไม่อยากให้เขาเป็นโทษเพราะไม่รักษาของสงฆ์เพราะฉะนั้นรักษาอารมณ์จิตตัวเมตตานี้เข้าไว้ให้ดีแต่พยายามวางตัวอารมณ์เกาะติดในกรรมของผู้อื่นให้หมดสิ้นไปด้วย เพราะพรหมวิหารมีสี่ข้อ ต้องใช้ให้ครบโดยเฉพาะอุเบกขา สอง มรรคผลจะได้จริงต่อเมื่อเอาจริงกันในทางด้านปฏิบัติเท่านั้น ให้สำรวจกายวาจาใจ ว่าจุดไหนบกพร่องบ้างเพราะบางครั้งจิตตกอยู่ในอำนาจความโกรธโลภหลง และบางขณะก็ฟุ้งซ่านไปด้วยอำนาจของนิวรณ์ทั้งห้าประการ จุดนี้จะต้องแก้ไขให้ได้ ถ้าแก้ไขไม่ได้มรรคผลก็จักได้ยาก ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกชี้แนะ ตนจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นอย่าทะนงตนว่าดีแล้ว และจงอย่าประมาทในชีวิตอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไร้ค่า มุ่งทำแต่ความเพียร เพื่อพระนิพพานต้องทำกายวาจาใจให้ได้มรรคผลนิพพานด้วย สาม อย่าไปคิดว่าเพศสมณะกับฆราวาสนั้นไม่เท่ากัน ความจริงแล้วอยู่ที่การสำรวมกายวาจาใจให้ถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญา อยู่ที่ความตั้งใจจริงของใจเท่านั้น ว่าจะรักษาศีลสมาธิปัญญาจริงหรือไม่ อย่าจริงแค่สัญญา ให้ใช้ปัญญาไตร่ตรองให้มากๆแล้วให้พิจารณาอันไหนเป็นสัญญา แล้วให้พิจารณาอันไหนเป็นสัญญาอันไหนเป็นปัญญาด้วย มิใช่ทำไปทำไปเหมือนคนตาบอด จิตบอดไม่รู้จักแยกแยะจะต้องทำไปรู้ไป จึงจะใช้ได้เช่น รู้ว่าสุขภาพไม่ดีก็ต้องเพิ่มความไม่ประมาทในชีวิตไม่มีใครฝืนกายสังขาร ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายได้การทรงชีวิตอยู่ก็อยู่กับความทุกข์ ต้องจมอยู่กับกายที่สกปรกไม่เที่ยง ต้องเป็นภาระให้ชำระสะสางทุกวันจิตต้องคอยกังวลกับสุขทุกขเวทนาซึ่งเป็นธรรมดาของร่างกาย หากใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง จะเห็นธรรมของร่างกายปรากฏอยู่อย่างนั้นด้วยปัญญา ที่รู้ที่เห็นตามความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ จิตก็จักคลายความกังวลและวางเฉยในปกติธรรมดาของร่างกายลงได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ทุกบทนี้ถึงจิตกับร่างกายเหมือนกันหมด อย่าประมาทคิดว่าเราจักไม่ตายพระอริยะเบื้องสูงท่านก็ไม่ประมาทคิดถึงความตายทุกขณะจิต ท่านพร้อมที่จะทิ้งกายนี้อยู่เสมอจิตมุ่งสู่พระนิพพานจุดเดียวอย่างมั่นคงรู้ลมรู้ตายรู้นิพพาน สี่ อย่าไปตำหนิใครว่าปฏิปทาไม่เหมือนกับเรา ชีวิตของแต่ละคนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นเครื่องจำแนกและถูกจองจำด้วยผลของกรรมอันเกิดจากการกระทำของตนเองทั้งนั้น จงเอาจิตรอดส่วนกายนั้นมันไม่รอดอยู่แล้วเป็นธรรมดา มันสอบอารมณ์รู้อารมณ์ตนเองจึงเป็นการปฏิบัติกรรมฐานโดยตรงเพราะกรรมฐานต้องทำที่จิตโดยไม่ติดบุคคลไม่ติดสถานที่ไม่ติดกาลเวลาทำได้ทุกอิริยาบถไม่ติดสมมุติทุกอย่างในโลก ให้ติดแต่พระธรรมซึ่งเที่ยงแล้ว ไม่เกิดไม่ดับอีก คนฉลาดเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เขาไม่ประมาทในธรรมในความตายจิตยึดนิพพานเป็นอารมณ์รู้ลมรู้ตายรู้นิพพานซ้อมตายและพร้อมที่จะตายไว้เสมอ ผู้ใดตัดสังโยชน์สามข้อแรกได้เป็นพระโสดาปัตติผลแล้ว จิตคิดท่องเที่ยวจากเบาบาง หรือแม้จักมีอยู่ก็มีอยู่อย่างผู้ไม่ประมาทในความตาย รู้ลมรู้ตายรู้นิพพาน เพราะผู้ที่ไม่ติดอะไรอะไรทุกอย่างในโลกมีแต่พระอรหันต์เท่านั้น เรียนรู้แค่ธาตุลมหรืออานาปาตัวเดียวเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบ เรียนจบก็คือร่างกายมันตายนั่นแหละ ดังนั้นผู้รู้ลมอยู่เสมอคือผู้ไม่ประมาทในความตาย รู้ลมรู้ตายรู้นิพพานอยู่เป็นปกติ หนึ่ง ธรรมของตถาคตปฏิบัติเพื่อเข้าหาของจริงทุกสิ่งจึงเป็นอริยสัจคือจริงที่จิตของผู้ปฏิบัติยอมรับกฎของกรรมนั่นแหละ จึงจะเข้าถึงตัวธรรมแท้ๆที่ไม่มีการปรุงแต่ง สอง อารมณ์เบื่อคนเมื่ออยู่กับคนเป็นอารมณ์หนีปัญหา ไม่ใช้ปัญญาคืออริยสัจแก้ปัญหา ซึ่งสามารถแก้ได้หมดทุกชนิด ทางที่ถูกพึงเบื่อกำลังใจของตนเอง ที่เลวไม่ยอมรับกฎของธรรมดานั้น จิตที่ชอบฝืนความจริงนี่สิน่าเบื่อ สาม คนไม่ประมาทก็ต้องมีสติ สติจะมีได้ก็ต้องกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อมีสติก็มีสัมปชัญญะกำหนดรู้ทั่วไปถึงกรรมที่เกิดขึ้น ทางกายวาจาใจ และต้องรู้อยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นโทษเป็นบุญหรือเป็นบาป ควรพูดหรือไม่ควรพูดตรงกับบาลีที่ว่านิสัมมะกรณังเสยโย สี่ จำไว้ตัวรู้ไม่ใช่ตัวปฏิบัติ ตัวปฏิบัติให้มรรคผลเกิดจริงตามตัวรู้นั่นแหละจึงจักเป็นของจริง ปัจจุบันมีผู้รู้มากคือรู้ปริยัติ แต่ไม่ยอมปฏิบัติให้เกิดมรรคผล ทั้งสมมุติสงฆ์และคฤหัสถ์ ห้า คฤหัสถ์ตราบใดก็ยังมีชีวิตอยู่ จงอย่าคิดว่าตนเองดีเป็นอันขาด เพราะสังโยชน์สิบยังไม่หมด หก ให้มองกายในกายอยู่เนืองๆ คือแยกกายเป็นอาการสามสิบสองไม่เที่ยงสกปรก มองให้คล่องจะเกิดความเบื่อหน่ายในกายตน และผู้อื่น คลายความกังวลในกายตนและผู้อื่น มีแต่ทางนี้สายเดียวเท่านั้นที่จะหลุดพ้นได้ เจ็ด อิทธิพลของสัญญาหรือความจำชอบจำแต่ของเลวของดีไม่ยอมจำ บางครั้งจิตเกาะติดกรรมชั่วจนเอาไปฝัน สร้างอารมณ์มาทำร้ายตนเองก็มี เหตุเพราะพรหมวิหารสี่ตัวเมตตาต้องรักษาตนเอง จิตไม่เบียดเบียนตนเองให้ได้ก่อนอื่น และต้องใช้พรหมวิหารสี่ต้องใช้ให้ครบโดยเฉพาะอุเบกขา แปด แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ไม่มีบทใดเลยที่ไม่แสดงเรื่องกฎของกรรม เพราะกฎของกรรมคืออริยสัจ คือของจริงที่พระอริยเจ้าทั้งหลายยอมรับ เก้า พยายามเอากายทำงานทางโลก แต่เอาจิตทำงานทางธรรม หรือเอางานที่ทำนั่นแหละมาเป็นกรรมฐาน ทำแบบเบาๆ จึงจะเห็นผลของความสุขในการปฏิบัติ สิบ กรรมทั้งหลายมาแต่เหตุ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องหาสาเหตุให้พบ พบแล้วระงับได้ก็ระงับ ตัดได้ก็ให้ตัด พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล โดยยึดหลักอริยสัจเป็นสำคัญ เพื่อตัดอารมณ์ที่ทำให้เกิดทุกข์นั้นๆทิ้งไป จงอย่าลืมใช้พรหมวิหารสี่คุมบารมีสิบทุกข้อ จะได้ผลทรงตัวดี ต้องใช้ให้เป็น เพราะพรหมวิหารสี่ใช้ควบคู่กับกรรมฐานได้ทุกอย่าง การมีบารมีสิบนั้นเป็นเรื่องของคนมีปัญญา เพราะคนไม่มีปัญญาพ้นทุกข์ได้ยาก จากไปพระนิพพานต้องรู้ ต้องเห็นหนทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ จึงต้องเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นกับจิต พระราชพรหมยานมหาเถระ หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ท่านผู้ฟังที่เคารพคะธรรมนำไปสู่ความหลุดพ้นเล่มที่แปดจบบริบูรณ์แล้วค่ะ ผู้จัดทำรายการขอขอบพระคุณคุณสุริยาราชภัฏที่ได้กรุณานำหนังสือเล่มนี้มาให้ดิฉันได้นำอ่านออกอากาศเพื่อเผยแผ่เป็นธรรมทานสำหรับคุณสุริยาราชภัฏนั้นท่านมีความตั้งใจที่จะจัดทำซีดีชุดนี้เพื่อไปเผยแผ่เป็นธรรมทานตามกำลังศรัทธาของท่านดิฉันก็ต้องขออนุโมทนาด้วยค่ะ และขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาในความเพียรพยายามของพลตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวนที่ได้รวบรวมเรียบเรียงธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นเล่มที่แปดนี้ ขออนุโมทนาด้วยค่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า น้องฟีชอบฟังนิทานธรรมะของรายการแสงเสียงเสียงธรรมเปิดให้น้องฟีฟังหน่อยนะคะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ท่านที่ต้องการซีดีธรรมะเสียงอ่านโดยเพ็ญศรีอินทรทัตไปฟังทบทวนโปรดติดต่อไปได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด หรือที่คุณยุพิน ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง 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 นะคะ